สงครามดูเหมือนจะจบเร็วกว่าที่คิดนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางยูเครนยอมที่จะเจรจากับทางรัสเซียแล้ว หลังจากการที่สหรัฐอเมริกาและทางนาโต้เนี่ยไม่ได้ส่งทหารมาช่วยเลยนะครับ ผลจากสงครามนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง ใครแพ้ใครชนะใครได้อะไรไป เดี๋ยวคิมไม่เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยนะฮะเกี่ยวกับผลของสงครามความขัดแย้งระหว่างยูเครนและก็รัสเซียนะครับซึ่งในไม่กี่วันก่อนนี่แหละคนเห็นภาพถึงความตึงเครียดมาตลอดระหว่างชายแดนนะครับแล้วก็เริ่มมีการบุกรุกนะครับการปะทุกันเกิดขึ้นนะครับและตอนนี้เนี่ยนะครับทางกลุ่มประเทศมหาอำนาจนะครับทางอเมริกาและก็กลุ่มยุโรปเนี่ยนะฮะได้ทำการจับมือกันคว่ำบาตรรัสเซียอย่างหนักหน่วงนะครับแต่ไบเดนและนาโต้เนี่ยไม่มีแผนส่งทหารมาช่วยยูเครนเลยครับถึงแม้จะใช้คำพูดว่าแบนหรือคว่ำบาตรอย่างหนักหน่วงเนี่ยนะครับแต่ว่าเนื้อหา detail ต่างๆนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาตีแผ่ให้ฟังว่าเฮ้ยมันกระทบต่อรัสเซียมากแค่ไหนรัสเซียเจ็บรัสเซียอ่วมยังไงบ้างนะครับแต่ประเด็นแรกขอคุยเรื่องของยูเครนกันก่อนครับคือในตอนแรกเนี่ยนะครับท่าทีของผู้นำยูเครนเนี่ยก็มีท่าทีที่แข็งกร้าวต่อรัสเซียเหมือนกันนะครับก็คือพร้อมรบนะฮะแล้วก็ไม่ยอมที่จะมอบดินแดนอะไรให้กับใครด้วยนะครับก็อาจจะมั่นใจว่าทางนาโต้ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยหนุนหลังอยู่ยังไงเนี่ยก็มาช่วยครับแต่พอเกิดการโจมตีทางอากาศไปเนี่ยนะครับทำให้ยุทธศาสตร์ทางการทหารของยูเครนเองเนี่ยก็เสียหายไปหลายจุดเลยครับพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนะครับทางยูเครนเนี่ยก็มีท่าทีที่ดูอ่อนข้อมากขึ้นพร้อมที่จะเจรจากับรัสเซียครับในการประชุมสภาของทางยูเครนเนี่ยครับก็ถือว่าเสียงแตกเลยนะครับบางส่วนเนี่ยก็บอกว่าให้คุณยอมเจรจากับปูตินไปเถอะนะครับเพราะว่าเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็เรียกว่าสู้ทางรัสเซียไม่ได้เลยอีกทั้งพันธมิตรนาโต้เองหรือว่าทางอเมริกาเองเนี่ยก็ไม่ส่งคนมาช่วยอีกด้วยทรัพยากรทางทหารนะครับหรือว่าจุดยุทธศาสตร์ทหารก็โดนทำลายอีกด้วยครับและซึ่งล่าสุดเนี่ยทางรัสเซียเองก็ยอมที่เจรจาแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ยอมคุยเลยนะครับทำให้ดูเหมือนหลายคนจะตีความว่าสงครามจะจบแล้วหรือเปล่าซึ่งเงื่อนไขของผู้นำยูเครนนะครับเปิดเผยว่าต้องการสงบสุขนะฮะแล้วก็ต้องหันให้รัสเซียเนี่ยรับรองความปลอดภัยให้ยูเครนด้วยครับในเนื้อหากล่าวว่าทางยูเครนนี่นะครับประกาศเลยว่าพวกเขาเนี่ยต้องสู้อย่างโดดเดี่ยวนะครับปราศจากใครที่มาช่วยเขาเลยครับยูเครนจึงต้องการเป็นกลางนะครับทางด้านการทหารและก็ไม่ให้ใครมันจัดตั้งกองทัพที่ยูเครนด้วยครับซึ่งประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่ทางรัสเซียเนี่ยต้องการกันอยู่แล้วนะครับคืออยากให้ยูเครนเป็นประเทศที่เป็นกลางทางทหารไม่มีการจัดตั้งกองทัพไม่มีขีปนาวุธมาวางที่ยูเครนเพื่อประชิดค่ายของทางรัสเซียครับและซึ่งทางรัสเซียเองก็ไม่ได้แผนที่จะมายึดครองยูเครนแต่อย่างใดนะครับก็ให้ยูเครนปกครองตัวเองไปเหมือนเดิมแต่ขอแค่เป็นเขตปลอดทหารและเป็นกลางทางการทหารครับซึ่งจริงหากดูในมุมนี้นะครับก็ดูเหมือนจะมีแนวโน้มท่าทีที่ทางยูเครนเนี่ยนะจะไม่ได้เข้าร่วมกับทางนาโต้แล้วนะครับอีกทั้งเนี่ยยังต้องการความคุ้มครองจากทางรัสเซียอีกด้วยครับในรายงานวิเคราะห์นี่นะครับก็มีมุมมองที่น่าสนใจนะครับเขามองว่านาโต้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเข้าข้างยูเครนนะถึงแม้ว่าจะมาสนับสนุนหรือ support ยูเครนนะครับแต่ว่าก็ไม่กล้าที่จะนำทหารเนี่ยเข้ามาโจมตีหรือต่อสู้ฮะข้อแรกเลยคือว่าตอนนี้เนี่ยยูเครนเนี่ยยังไม่ใช่พันธมิตรของนาโต้ด้วยนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยถ้านาโต้เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยมันอาจจะมีความบานปลายลุกลามไปถึงสงครามโลกครั้งที่3ได้เลยนะครับเพราะว่านาโต้เนี่ยคือกลุ่ม การทหารที่ยิ่งใหญ่มากครับอารมณ์เหมือนกับว่าถ้ามาพัวพันเนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนตัวใหญ่เจอตัวใหญ่แล้วนะครับแต่ถ้าเลือกที่จะไม่ช่วยตัวเล็กไม่ช่วยยูเครนเลยก็เหมือนจะจบง่ายๆครับซึ่งเหตุการณ์การปะทะแล้วก็จบรวดเร็วแบบนี้เนี่ยครับหลายคนเนี่ยมองย้อนกลับไปในเหตุการณ์จอร์เจียนะฮะจอร์เจียเนี่ยเป็นครั้งหนึ่งเหมือนกันที่ตอนมีความตั้งใจเข้าสู่นาโต้นะครับแล้วก็โดนรัสเซียทำแบบนี้เลยล่ะมาบุกปุ๊บภายใน5วันนะครับแล้วก็เลิกแล้วก็เป็นกลางทางทหารเลยครับมีการเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรกันครับและทางนาโต้เองก็ไม่กล้าที่จะยื่นมือช่วยนะครับเหตุการณ์เนี่ยซ้ำรอยอีกแล้วครับซึ่งหากดูภูมิศาสตร์เนี่ยจอร์เจียก็คืออยู่ตอนใต้ของทางรัสเซียหรือติดกับรัสเซียเลยนะครับและตอนนี้เนี่ยก็เป็นคิวของยูเครนอยู่ตรงนี้นั่นเองครับต่อมาไปดู action ของทางยุโรปนาโต้แล้วก็ทางอเมริกาบ้างนะครับว่าเขาเนี่ยมีท่าทีโจมตีรัสเซียอย่างไรอย่างที่ปากว่าจริงหรือเปล่านะครับอย่างข่าวได้บอกไว้ครับตอนนี้ทั่วโลกกำลังเดือดดาลนะครับจับมือสหรัฐคว่ำบาตรรัสเซียอย่างหนักหน่วงนะครับแต่ว่าเป็นการคว่ำบาตรทางด้านการเงินการทำการค้านะครับแต่ทหารเนี่ยทหารเนี่ยไม่ได้ส่งมาให้เลยครับตอนนี้เนี่ยทางสหภาพยุโรปนะครับก็ใช้คำพูดเลยว่าจะคว่ำบาตรรัสเซียด้วยมาตรการที่รุนแรงที่สุดนะครับเอาให้รัสเซียเจ็บเอาให้เศรษฐกิจเนี่ยพังเศรษฐกิจแย่ไปเลยนะครับอารมณ์เหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะโจมตีด้านทางทหารได้นะก็มาเล่นเรื่องการ sanction คว่ำบาตรกันดีกว่าครับซึ่งรายละเอียดการคว่ำบาตรนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องการควบคุมด้านการส่งออกเทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีที่เชื่อมโยงการขนส่งแล้วก็มีการคว่ำบาตรด้านการเงินเช่นการธนาคารต่างๆนานาอีกด้วยครับแต่มีจุดมีข้อสนใจอันนึงนะครับว่าการคว่ำบาตรนี้เนี่ยไม่ได้รวมถึงการขับไล่รัสเซียนะครับออกจาก SWIFT อีกด้วยครับซึ่ง SWIFT เนี่ยก็เป็นช่องทางในการชำระเงินระหว่างประเทศนะครับทำให้เกิดการค้าขายกันระหว่างยุโรปกับรัสเซียได้นะครับโดยให้เหตุผลว่าตอนนี้เนี่ย SWIFT ยังไม่พร้อมนะครับแต่จำเป็นจะมีการตัดสินใจทางการเมืองและขึ้นอยู่กับผู้นำครับหลายคนก็เกิดสงสัยว่านี่คือการแบนการคว่ำบาตรรุนแรงตรงไหนเนี่ยขนาด SWIFT เนี่ยนะครับยังไม่กล้าที่จะแบนรัสเซียไม่ให้ค้าขายระหว่างประเทศเลยนะครับหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ทางยุโรปเองยังกลัวอยู่ว่าถ้าตัดรัสเซียไปจะเกิดปัญหากับตัวเองได้ครับในทางด้านฝั่งอเมริกานะครับคุณโจไบเดนเนี่ยก็ได้ออกมาพูดนะครับแถลงการคว่ำบาตรอย่างรุนแรงนะครับกับรัสเซียเช่นเดียวกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือว่า sanction นะครับเกี่ยวกับธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซียนะฮะ2ครับรัสเซียเนี่ยยังสามารถใช้ SWIFT ได้อยู่นะครับยังไม่ถอดถอนรัสเซียออกจากระบบ SWIFT ครับ3นะครับทางไบเดนเนี่ยบอกว่าการแบนการ sanction รัสเซียแบบนี้เนี่ยทำให้รัสเซียเนี่ยเศรษฐกิจจะพังยับจะอ่อนแอทำให้ปูตินเนี่ยนะต้องยอมแพ้เลยครับข้อ4ครับทางด้านยุโรปและอเมริกาเนี่ยมีความกังวลนะครับเกี่ยวกับราคาน้ำมันที่เติบโตอย่างรุนแรงนะครับดังนั้นเนี่ยการแบนรัสเซียเนี่ยจะเป็นการแบนในเชิงการเงินนะครับแต่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าไปกีดกันการแบนเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานเรื่องของน้ำมันนั่นเองนะครับถ้าไปแตะตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวเงินจะเฟ้อเอาครับก็จะเห็นภาพนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับการแบนต่างๆเนี่ยก็มีความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อหรือราคาน้ำมันเหมือนกันนะครับแต่ที่คนรู้ครับว่ายุโรปเนี่ยก็พึ่งพาพลังงานจากทางรัสเซียมากมีตัวท่อก๊าซต่างๆนานาที่เชื่อมโยงรัสเซียกับเยอรมันมากมายก่ายกองนะครับถ้าไปแบนรัสเซียปิดกั้นการค้าขาย SWIFT นะครับการค้าพลังงานการส่งพลังงานเนี่ยนะครับ คนเจ็บเนี่ยน่าจะไม่ใช่รัสเซียน่าจะเป็นยุโรปมากกว่าทำให้มติของทางนานาชาติเนี่ยก็ออกมาบอกว่าโอเคแบนเรื่องการเงินไปนะแต่อย่าแบนเรื่องพลังงานนะเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะเจ็บด้วยครับซึ่งหลังจากการ sanction การตอบโต้จากทางนานาชาติแล้วก็ยุโรปเนี่ยนะครับทำให้ตลาดหุ้นรัสเซียเนี่ยร่วงกว่า 45% เลยครับแล้วค่าเงินของรัสเซียเนี่ยก็อ่อนไปอีกด้วยเนาะถ้าถามพูดถึงว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยการ sanction จากทางยุโรปและอเมริกาส่งผลไหมก็ดูเหมือนจะส่งผลจริงๆครับแต่ต้องอย่าลืมว่าเรื่องของพลังงานเนี่ยนะครับทางรัสเซียเนี่ยยังทำการดำเนินการได้ต่อไปนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหามีข้อพิพาทกันระหว่างเรื่องของตัว Nord Stream นะครับหรือว่าท่อแก๊สที่ส่งจากรัสเซียไปที่เยอรมันนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทางไบเดนเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ sanction ท่อแก๊สนะครับแต่ sanction บริษัทเบื้องหลังท่อแก๊สตัวนี้ครับอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับคือทางสหรัฐเนี่ยแล้วก็ทางยุโรปเนี่ยนะครับไม่ต้องการให้ค่าแก๊สค่าน้ำมันอะไรที่แพงเกินกว่านี้เพราะว่าคนที่เดือดร้อนจะคือยุโรปเองถูกไหมครับนั้นเนี่ยการจะแบนตัวท่อแก๊สตรงๆเนี่ยแบนไม่ได้เลยไปแบนบริษัทเบื้องหลังท่อแก๊สอันนี้แทนครับกล่าวคือว่าในราคาน้ำมันที่แพงกันแบบนี้นะครับรัสเซียยังสามารถส่งออกหรือค้าขายน้ำมันได้ตามปกติแบบเดิมเลยนะครับบวกกับราคาทองคำที่เติบโตขึ้นซึ่งรัสเซียเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีทองคำ reserve เยอะเป็นต้นๆของโลกนะครับซึ่งจากการรายงานนะครับรัสเซียเนี่ยมีเงินสดมากกว่า 300,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับอยู่ที่ reserve เอาไว้เพื่อรับมือกับความกดดันเรื่องของการ sanction อีกด้วยครับซึ่งเห็นภาพว่าเตรียมตัวมาค่อนข้างดีกับการโดน sanction นะฮะหรืออีกนัยหนึ่งเนี่ยก็คือโดน sanction บ่อยแล้วจนค่อนข้างรับมือได้แล้วก็ชินแล้วนะครับคุณจิมเรกาดนะครับก็ได้ทวิตเนี่ยบอกถึงทำเนียบขาวนะครับที่มีการคุยโวว่าตอนนี้รัสเซียจะต้องเจ็บหนักกระอักกระอ่วนบอบช้ำอย่างหนักหน่วงจากการเกิดการ sanction ของยุโรปและก็สหรัฐอเมริกานะครับแต่ความจริงคืออะไรครับรัสเซียเนี่ยมีทองคำสะสมนะครับมากกว่า 2,300 ตันครับและยังมีเหมืองขุดทองคำรายใหญ่ของโลกอีกด้วยนะครับประกอบกับว่าสามารถสร้างผลิตน้ำมันนะครับได้ถึง10ล้านบาร์เรลต่อวันอีกด้วยครับยังไงเนี่ยการกำไรจากทองคำเนี่ยนะครับ10 billion เนี่ยเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับกำไรจากน้ำมันเนี่ยอีก3 billion ต่อเดือนนะครับโอ้โหเป็นไปได้เช่นเดียวกันครับเราถามอีกทีครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันดูเหมือนจะกำไรทั้งนั้นแล้วตรงไหนเนี่ยคือความเจ็บปวดครับซึ่งตัวเราจะเห็นภาพว่ารัสเซียเนี่ยนะครับก็ได้เตรียมการมาดีนะแล้วก็มีการ hedging ประกันความเสี่ยงเรื่องของการร่วงของค่าเงินรูเบิลนะครับราคาตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับแต่ชดเชยด้วยสินค้าโภคภัณฑ์ที่ตัวเองมีเช่นน้ำมันการส่งออกน้ำมันการค้าขายก็ยังทำได้ มากมายเหมือนเดิมนะครับทองคำการผลิตทองคำก็ยังกำไรมากขึ้นด้วยครับแต่สิ่งที่เป็นบทเรียนให้กับโลกใบนี้เนี่ยคืออะไรนะครับคำพูดนี้เนี่ยเป็นพูดของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแกบอกเลยนะครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยไชน่าหรือจีนเนี่ยอาจจะเป็น step ถัดไปนะครับในการเข้า บุกนะครับไต้หวันนะครับเดินเจริญรอยตามรัสเซียโมเดลอีกด้วยครับเพราะว่ามุมมองนี้เนี่ยค่อนข้างคล้ายกันนะครับรัสเซียเนี่ยกับยูเครนเนี่ยยูเครนเป็นประเทศที่แบบอยู่ติดกับ รัสเซียเลยถูกไหมครับและมีการแทรกแซงจากทางยุโรปทางอเมริกานะครับเพื่อที่จะให้ยูเครนเนี่ยครับเป็นประเทศที่มาตั้งกองทัพนะครับหรือประชิดค่ายกดดันรัสเซียนั่นเองนะครับซึ่งในอีกมุมหนึ่งของจีนเนี่ยก็เป็น คู่แข่งนั่นกันเนาะเป็นคู่แข่งของทางมหาอำนาจเช่นอเมริกาเนี่ยนะครับและไต้หวันเนี่ยก็จะมีบริบทที่คล้ายๆกับทางยูเครนกับรัสเซียเหมือนกันครับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออกมาจ้วงคุณโจไบเดนเลยนะครับว่าถ้าเขาอยู่เนี่ยคงไม่เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่สะท้อนออกมาจากการกระทำหรือผลลัพธ์ตรงนี้นั่นก็คือการที่นาโต้นะฮะกับทางอเมริกาเนี่ยนะครับเหมือนอารมณ์เหมือนเก่งแต่พูดครับแล้วก็ไม่มาบุกไม่ได้มาช่วยนะครับไม่ได้แบบว่าทำให้เกิดความเกรงกลัวอะไรกับระหว่างประเทศแล้วครับซึ่งตอนแรกเนี่ยนาโต้ก็ดูเหมือนแบบว่าดุดันถูกไหมครับอเมริกาก็จะส่งคนมาช่วยแต่พอเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยไม่มีใครมาช่วยครับสิ่งนี้จะทำให้นานาประเทศเนี่ยอาจจะไม่ได้เกรงกลัวหรืออาจจะรู้ว่าเฮ้ยนาโต้เองจริงๆไม่ได้ทำอะไรครับซึ่งอาจจะเป็นทำให้จีนเนี่ยเห็นจุดนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องน่าจับตาครับสุดท้ายครับเรื่องของปัญหาสงครามดูเหมือนจะคลี่คลายทำให้ทองคำเนี่ยครับก็ร่วงลงมาเลยนะครับจบภายในวันเดียวเรียบร้อยแท่งแดงสวยยิบเลยนะครับต่อไปก็ต้องมารอดูกันว่าการรุกรานนะครับจากรัสเซียยูเครนเนี่ยจะจบแค่นี้หรือเปล่าตกลงกันได้แล้วนะครับต่อรองกันได้แล้วเป็นเขตกลางปลอดทหารแล้วเนี่ยจะจบเพียงเท่านี้หรือเปล่าหรือว่ายุโรปอื่นๆเนี่ยนะครับจะมีประเด็นอะไรต่อกับทางรัสเซียกันด้วยนะครับเพราะก็จะมีหลายประเทศที่ยังดูเกี่ยวเนื่องกันนะครับสำนักข่าวหลายฝ่ายก็เริ่มที่จะวิเคราะห์กันไปนะครับว่าในอนาคตเนี่ยอเมริกาจะปล่อยให้ยุโรปเนี่ยต้องสู้คนเดียวหรือเปล่ากับทางรัสเซียอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองจับตากันดูต่อไปครับซึ่งคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคำพูดที่ผ่านมาก็เอามาจากคนนู้นคนนี้นะครับปะติดปะต่อกันนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมด้วยนะครับมาสู่คลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงการจบของสงครามนะที่ดูเหมือนจะจบเร็วกว่าที่คาดนะครับทำให้ราคาทองคำเนี่ยนะครับก็กลับไปสู่จุดปกติเลยนะครับหลังจากการที่เกิดเหตุการณ์ที่บึ้มบั้มนะครับภายในวันเดียวเนี่ยทางยูเครนดูเหมือนจะอ่อนข้อกลับมาเจรจากับทางรัสเซียนะครับแล้วก็เปิดเผยข้อตกลงว่าโอเคจะเป็นกลางทางด้านการทหารนะครับจะไม่มีการจัดตั้งกองทัพนะครับและยูเครนสามารถปกครองตัวเองได้ต่อไปนั่นเองครับซึ่งเนี่ยก็เรียกว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับหลังจากที่ตอนแรกเนี่ยนะครับก็ดูมีความแข็งกร้าวจะรบนะฮะแล้วก็จะต่อต้านรัสเซียจนถึงที่สุดนะครับเพราะว่าอาจจะมั่นใจว่ากลุ่มเพื่อนๆนาโต้หรืออเมริกาจะมาช่วยนะครับแต่สุดท้ายรอดจนรอดเนี่ยนะครับทางอเมริกากับนาโต้ก็ไม่ได้ส่งคนมาช่วยแต่อย่างใดนะครับอาจจะเป็นเหตุผลที่กังวลว่าเดี๋ยวจะพี่ใหญ่มาเจอกันอาจจะลุกลามเป็นสงครามโลกอะไรแบบนี้ทางยุโรปเองก็ต้องระวังตัวเองค่อนข้างพอสมควรเลยครับนั้นการตอบโต้จากทาง นานาชาติทางยุโรปเนี่ยนะครับจากทางสหรัฐเนี่ยก็เป็นเรื่องของ sanction จะเป็นส่วนใหญ่ครับก็ได้ไม่ได้มาช่วยรบแต่อย่างใดก็คือ sanction นะครับกีดกั้นทางด้านการค้าทางด้านการเงินการธนาคารนะครับทำให้มองว่าตอนนี้เนี่ยถ้าโดนกีดกันแล้วเนี่ยรัสเซียจะต้องเจ็บบอบช้ำอย่างรุนแรงและคุณปูตินเนี่ยนะครับจะต้องยอมแพ้ ล้มเลิกสถานการณ์ล้มเลิกกระบวนการต่างๆนานาอย่างแน่นอนครับแต่พอเปิดเผยกันจริงๆแล้วนะครับเรื่องของการ sanction เนี่ยก็เป็นเรื่องการแบนแบงก์ใหญ่นะครับแต่ในมุมของพลังงานเนี่ยนะครับดูเหมือนจะไม่ได้แตะเลยนะครับเพราะมีความกังวลเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่จะสูงขึ้นถ้าวันนี้แบนรัสเซียไปนะครับราคาน้ำมันแพงขึ้นสวิฟต์โดนตัดไปรัสเซียค้าขายไม่ได้เอาแล้วยุโรปจะอยู่ยังไงเพราะต้องพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียค่อนข้างสูงเลยครับอีกทั้งปริมาณเงินเฟ้อของยุโรปเองอเมริกาเองก็สูงสุดในรอบ30แล้วก็40ปีถึงแม้ว่าจะไม่ชอบถึงแม้ว่าอยากจะเล่นงานรัสเซียแต่ตัวเองก็จะเจ็บเองได้ก็เลยละเว้นในส่วนของพลังงานครับจริงอยู่ครับค่าเงินรัสเซียเองเนี่ยแล้วก็ตลาดหุ้นเองก็ถือว่าร่วงยับนะครับแต่ถ้าไปดูจริงๆว่ารัสเซียเนี่ยได้ทำการตระเตรียมอะไรกับการ sanction แล้วหรือยังนะครับอย่างแรกเลยนะครับรัสเซียเนี่ยได้ขนเงินออกมานะครับประมาณ 300,000 ล้านดอลลาร์นะครับก็เพื่อรับมือการ sanction อยู่แล้วก่อนหน้านี้นะครับ2คือราคาน้ำมันเนี่ยนะครับถือว่ากำไรสูงมากและยังขายสร้างได้ถึง10 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับทองคำที่สะสมแล้วก็ผลิตทองคำในอนาคตเนี่ยก็มีเยอะอีกด้วยนะครับหมายความว่าอาจจะสูญเสียเรื่องของค่าเงินนะครับแต่ก็กำไรมหาศาลในมุมของทองคำแล้วก็น้ำมันอยู่ดีครับและสุดท้ายนะครับท่าทีของ NATO เนี่ยที่ดูเหมือนจะไม่ได้เอาจริงไม่ได้มาช่วยประเทศพันธมิตรแต่อย่างใดเนี่ยนะครับทำให้ตอนแรกเนี่ยนะครับในมุมของคนอื่นเนี่ยก็ค่อนข้างกลัวนะแต่พอออกเป็นภาพนี้เนี่ยก็ตกตั้งคำถามนะครับว่า NATO เนี่ยยังมีความเข้มแข็งอยู่หรือเปล่ายังเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยแล้วก็ยังน่ายำเกรงอยู่หรือเปล่าจะทำให้มุมมองทางทหารของระดับโลกเนี่ยจะเปลี่ยนไปแค่ไหนอันนี้ก็ต้องจับตากันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและถ้าใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยนะครับก็มีข่าวเกี่ยวกับทองคำนะครับคริปโตเคอเรนซี Bitcoin Ethereum DeFi แล้วก็ NFT มาเล่าให้ฟังจาก research ดังๆอีกด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบหวังว่าจะเจอคุณในห้องเรียนวงในนะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.